วันนั้นตอนที่ทองกำลังจะกลับบ้านนะคะ สารวัตรมิตรเขา
พิเศษสมัครสมาชิกใหม่วันนี้ รับทันที สามสิบ point add ไลน์ at สวิตเซ่
อาสาไปส่งทองที่คอนโด ทองไม่กล้าปฏิเสธ ก็เลยยอมให้เขาไปส่ง ระหว่างทางเขาก็ชวนคุยเหมือนจะจีบทองอะค่ะ แต่ทองไม่ได้เล่นด้วยนะคะ ตอนแรกทองกะจะปิดเงียบไม่ให้เสี่ยรู้ เพราะว่ากลัวจะเป็นเรื่องอะค่ะ แต่คิดไปคิดมา ทองสารภาพกับเสี่ยเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจดีกว่า
แล้วนอกจากไอ้มิตรเนี่ยมันคุยกับทองแบบจีบแล้วเนี่ย มันยังหลอกถามความลับอะไรของพี่บ้างหรือเปล่า
ไม่มีเลยค่ะ แค่จีบอย่างเดียวเลย ถามว่าทองชอบกินอะไร ชอบไปเที่ยวไหน ก็ถามเยอะเลยอะค่ะ แต่ทองก็ถามคำตอบคำนะคะ ไม่อยากจะเล่นด้วยอะค่ะ
โอ๊ย ตอแหลสุดๆเลยค่ะเสียเสียไปเชื่อมันนะคะ อีทองเนี่ยมันต้องไปอ่อยสารวัตรก่อนแน่เลยไม่งั้นเขาจะกล้ามาจีบมันได้ยังไงล่ะคะ แล้วถึงขั้นพากันขึ้นห้องไปแบบนี้เนี่ยคงไม่ไปนั่งคุยกันเรื่องลมฟ้าอากาศหรอกมันเอาความลับของเสียไปขายเป็นเข่งๆแล้วค่ะ
หุบปากนะมาลี พี่ไม่โง่ พี่มีสมอง พี่รู้ว่าอะไรเนี่ยมันคือถูกอะไรมันคือผิดอันไหนโกหกหรือไม่โกหก แต่ถ้าพี่จับได้ว่าโกหก พี่จะมีวิธีจัดการอย่างสาสม แต่ตอนเนี้ย พี่เชื่อทอง
ขอบคุณค่ะเสี่ย แต่ถ้าเสี่ยอยากให้ทองพิสูจน์ความบริสุทธิ์ด้วยวิธีไหนบอกทองได้เลยนะคะ ทองพร้อมทำทุกอย่างค่ะ
กะลีอยากพิสูจน์ความบริสุทธิ์โว้ยเกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน
เสี่ยครับ ยาล็อตที่ส่งไปเชียงรายถูกจับครับ
ถูกจับได้ไงวะ ตำรวจที่ไหนมาจับ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่สายข่าวบอกมาว่าข้อมูลที่เสี่ยคุยกันวันงานเลี้ยงกำนันอ้วนหลุดถึงหูตำรวจครับ
ทอง
ทองไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะเสี่ย ทองไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลยอะ
ทอง น่าเสียดาย ผู้หญิงสวยๆอย่างทองไม่น่าโง่เลย ถ้าไม่หักหลังกันก็ไม่ตายเร็วแบบนี้ แต่ถ้าชาติหน้าเกิดมาใหม่เนี่ยจะหักหลังใครช่วยดูหน้าหน่อยนะ ว่าไม่ใช่เสียบุญ
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใครจะเห็นว่าฝุ่นเป็นของที่